สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้มาหลกหญ้าตามเคยเนาะจ้า มาหลกหญ้าออกจากเขาเนาะเลตูนหญ้าก็หลายหลายเนาะจ้าฉีดยาก็บ่กล้าฉีดตาว่า ตาว่ามันเป็นอันตราย ก็เลยบ่กล้าฉีดจ้าเอาตามา เอาเห็นหรือเนี่ยตา เอาคือมาแต่เช้าแท้มื้อเนี่ย ย่านบ่แล้วติโอ้พระเอกแมวก็ใส่เสื้อสีแดงแต่ว่าสีส้มแต่ว่า โทโทโทลูกหญ้าขยันแท้ตาแม่โอ้ยมื้อนี้เอาข้าวมากินน้ำเนาะเห็นบ่เอาข้าวมากินน้ำเมื่อวานนี่บ่ได้เอาข้าวมากินกับเมื่อยเมื่อยนะจ้าข้าวไปกินบ้านมื้อนี้เอาข้าวมากินพร้อม มีหมากลำไยมาพร้อม มีแนวกิน มีขนมมีนมมาพร้อมได้อจ้า ชีวิตบ้านนอกชีวิตบ้านนาก็เป็นจังซี่แหละเนาะจ้าเฮ็ดข้าวเฮ็ดยากอยู่ข้าวก็ได้เฮ็ดจังใดได้เฮากินซุมื้อเนาะจ้าคันได้หลายเฮาก็ขายคันได้น้อยเฮาก็ไว้แต่กินจ้าพอข้าวแม่ข้าวยายอะสิได้ลุกไปอีกจักมื้อเนาะเนี่ยเนาะยาก็บ่กล้าฉีดเนาะจ้าผู้เฒ่าย้านเป็นลมย้านชิวเนาะจ้า แล้วก็สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะจ้าเฒ่าแล้วเนาะจ้าซ้ำนี่เนาะตาเอ้ยฮ้อนก็เข้าห่มเด้อ